สวัสดีครับผมพิณบ้านท่าเรือครับครับผม วันนี้จะมาอัปเดตพิณโปร่งไฟฟ้านะครับที่สินค้าขายดีครับผมอ่าหรือค้าต้องการพิณหรือพร้อมลำโพงก็นี่ครับ จัดให้ครับผม มาดูครับ สามแบบสามรุ่นนะครับ ตัวแรกครับผมอ่า สวยมาก โปร่งไฟฟ้าเล่นได้สองระบบครับเสียบไฟก็ได้ เล่นธรรมดาก็ได้ครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวพญานาค สวยมากครับ เลยครับ ตัวนี้จะเป็นทรงใบโพนะครับหรือว่าอีกแบบหนึ่งก็ก้นเป็ดนะครับแล้วแต่เลือกนะครับนี่ นี่ครับ นี่โป่งไฟฟ้าหัวพญานาคไม้ท่อนเดียวนะครับ ท่อนเดียวนะโป่งไฟฟ้าทรงเป็ดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ สวย นะครับแล้วแต่ชอบนะครับ นี่ครับ นี่ครับใบโพก้นเป็ดนะครับตัวแรกครับผม ครับผมมาดูตัวที่สองครับผมนี่ก็เป็นโป่งไฟฟ้าหนึ่งคอนแทคเหมือนกันนะครับแต่เลือกนะครับนี่เป็นอาจจะเป็นทรงกีตาร์ครับ กีตาร์นะครับว้าว ครับ สวยมากครับ นี่ครับทรงกีตาร์ลูกค้าต้องการกีตาร์นะ ครับ โป่งไฟฟ้าเสียบไฟก็ได้แจ่มไม้ท่อนเดียวเหมือนกันครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศ ไม้ลักครับผมไม้เนื้อหนาเนื้อดี โป่งไฟฟ้าครับ นี่ทรงกีตาร์ ตัวนั้นครับผมนี่จะเป็นหยดน้ำเหมือนปลายแหลมเหมือนกีตาร์ครับนี่ครับ นี่สวยมากครับเป็นไม้ลักครับผมทุกตัว นะครับที่ขายดีครับไม้ในนี้อ่านิยมมาใช้ทำพิณกัน ใช้ทำเต้าแคนครับมันมีเนื้อ เนื้อหนาเนื้อเนื้อละเอียดครับผมนะ ดีนะครับ นี่สวยมาก ทรงจะนับไปแหลมเหมือนกีตาร์ หัวถอดได้ หัวถอดได้ทุกตัวนะครับนี่ครับชอบแบบไหนก็ครับผมเลือกมาเลยครับผม นี่สวยมากครับผมสินค้าเรารับประกันนะครับ ครับสินค้า นี่ครับ สุดยอดนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ ตัวแรกครับผมว้าวสวยมากครับ นี่ครับ ชอบแบบไหนครับ จะเป็นกีตาร์ครับนี่ นี่แบบไหนครับ ว้าว นะครับ งานจับมากครับผม จะเป็นใบโพครับนี่สวยมากครับพิน ครับผม พญานาคถอดหัวได้หัวครับ ครับ สนใจก็สอบถามมาครับสินค้าพร้อมส่งนะครับโปร่งไฟฟ้าเล่นในสองระบบ นะครับ ก็มีอุปกรณ์คู่มือสายพายปิ๊กสายแจ็คเสียบตู้ลำโพงให้ครับผม มีลูกค้าต้องการลำโพงพร้อมครับก็เป็นชุด สองพันเก้าร้อย นะครับก็จัดให้ได้ครับผม ครับผม ใช่ไหมครับ นี่ครับ ว้าว พญานาคครับ ครับหลายแบบแล้วลูกสามแบบครับมาแนะนำครับผม อ่าครับผมโอเคครับ